สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วหนึ่งคลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ จะพูดถึง เรื่องความโสด เรื่องความโสด ใครว่าโสดแล้วไม่ดี ใครชอบบ่นว่าโสดแล้วเหงาบ้าง ยกมือขึ้น ไม่ผิดค่ะ โสดแล้วเหงา มีบ้าง แต่ถามว่าข้อดีของความโสดคืออะไร เรามาดูกันค่ะ แล้วคิดตามนะคะว่าจริงไม่จริง ข้อที่1โสด อยากแต่งตัวแบบไหนก็ได้ ข้อที่2โสด อยากโพสต์ อยากถ่ายรูปแบบไหนก็ได้ ข้อที่3โสด อยากไปไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ข้อที่4โสด ไม่ต้องรอตอบคำถามใครว่าอยู่ไหน กับใคร ที่ไหน ทำอะไรอยู่ จริงไหม คิดตามนะ ข้อที่5โสด อยากจะทำอะไร อยากจะปาร์ตี้ อยากจะลงทุนธุรกิจ อยากจะค้าขาย ทุกสิ่งทุกอย่างเราคิดและทำทันทีได้เลย ถูกต้องไหม ไม่ต้องถามใคร ทบทวนหาข้อมูลศึกษาให้ดีแล้วตัดสินใจทำได้เลย ไม่เหมือนกับตอนเป็นแฟนนะ ถ้ามีแฟนคุณต้องถามแฟนก่อนนะว่าดีไม่ดี แล้วถ้าเกิดเราอยากทำอะไรมากๆ ก็ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบ แต่แฟนคุณไม่ชอบ ไม่เข้าใจ คุณต้องมานั่งอธิบายอีกเยอะไหม เยอะค่ะ และอีกข้อหนึ่ง คือความอิสระ ข้อนี้บางคนอาจจะเถียงนะว่าการมีแฟนคุณก็ต้องลดอิสระลง จริงค่ะ ต้องลดอิสระลง แต่ไม่ใช่การโดนควบคุม หรือเหมือนเราอยู่ในเรือนจำนะคะ มันต่างกันค่ะ จริง ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไง คิดเหมือนกันไหม อันนี้เสนอมาได้เนาะ แต่คือด้วยประสบการณ์แล้ว ตอนโสดกับตอนไม่โสด ต่างกันค่ะ มีคนบอกว่าให้แต่งตัวแพงๆ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะ แพงหรือยังคะ แพงหรือยัง ไม่รู้จะแต่งยังไงอะค่ะ รู้แต่ว่าทำให้แพงก็พอ เนี่ยคือความโสด ทุกบาททุกสตางค์ทำงานเองเก็บเงินเองอยากซื้ออะไรซื้อ อยากแต่งอะไรแต่ง ก็เงินเรานี่คะ อันนี้คือความโสด ที่รู้สึกได้ว่า เต็มที่อะเงินเราหาได้แต่งสวย บางคนมีคู่ถ้าเจอแฟนที่สนับสนุนเรื่องแต่งตัว คุณโชคดี แต่ถ้าเจอแฟนที่ไม่ชอบเลยเรื่องแต่งตัวใดๆ คุณก็จะนั่งพูดนั่งคุยนั่งมีเหตุผลร้อยแปดพันประการ ทุกวันทุกวันทุกวันจนคุณรู้สึกว่าเบื่อ ซึ่งการมีแฟน เขาไม่ให้พูดคำว่าเบื่อนะ เป็นประโยคต้องห้าม แต่ณสิ่งอื่นใด ถ้าใครเจอแฟนที่เหมือนกับตัวเอง ความคิดใกล้เคียงกัน ใดๆแล้วรอสนับสนุนคุณทุกๆด้านไม่ว่าคุณจะทำอะไร คือยินดีเข้าใจ และสนับสนุน อันนั้นคือคุณโชคดีแล้วค่ะ อย่าปล่อยเขาหลุดไปนะคะ